กบเลือกนายครั้งที่หนึ่ง เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด ดอกฟ้ากับหมา ไม่ยอม ไม่ยอมหินไม่ยอมหินไม่เข้าดอกฟ้ากับหมาวัดครั้งที่หนึ่ง เอามามาใครสู้ หมาก็ไม่มีแล้ว อีเกียดตัวกินไก่เกียดปลาไหลกินน้ำแกงมีไหม มีแล้ว ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ตอบแล้ว อ่าน้ำมาปลากินมดน้ำมดกินปลา จับแพะชนแกะ ใจปลาซิว อ้าวตอนนี้อยู่ที่หินใจปลาซิว เท่าหัวงูมามา เท่าหัวงูครั้งที่หนึ่งเอาสู้มน จับปลาสองมือมียังยังเอาจับปลาสองมือ ตอบแล้ว ฮะ ตีปลาหน้าใส มีแล้ว ตอนนี้ตีปลาหน้าใสอยู่ที่ชื่ออะไรคะ อ่ะอาจื้ออาจื้อเอาว่าไงลูก ฮะ สีซอให้ควายฟัง มา นี่คือพูดอะไรลูก ได้ทีขี่แพะไล่อ้าวมีใครสู้อีก มีแล้ว แมงเม่าบินเข้ากองไฟ มีไหม หาเหาใส่หัวเออ อยู่บ้านท่านอย่างนี้ดูได้ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นเออ โตเปียหนึ่งค่ะครั้งที่หนึ่ง ฮะ เด็กเลี้ยงแกะเอออ่ะมา เด็กเลี้ยงแกะนับหนึ่งเอาไม่ยอมไม่ยอม เบี้ยน้อยหอยน้อยเออเอาสู้สู้ มีแล้ว มา แล้ว ตีนเข้าฝาหอยเออมีแล้วใช่ไหมไปแล้ว ฮะ เมื่อกี้จบที่ตรงไหนนะลูก อะไรอ่ะเบี้ยน้อยหอยน้อยเอาหินว่าไงลูก แล้ว อ่ะมีอีกไหมมีใครสู้
ลูกน้อยหอยสัง
โอ้
เฮ้ย จารย์ครับเขาเอาชีวิตจริงตัวเองมาพูดครับ
คิดแล้ว มันมันใช่สำนวนไหมเนี่ย
เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยเรื่องจริงตัวเองหรือเปล่า
ฝากปลาย่างไว้กับแมวเอ
เอ้ย
อ เอานับหนึ่ง
ไปแล้ว
ปลาหมอปลาย่างไปแล้วไปแล
ฝนตก้
ว
ครูครูครู ครู
หิ่งห้อยอย่าแข่งกับแสงไฟ
ครูฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกัน
เออฝนตก
ขี้หมูไหล
มันมีหมูใช่ไหม
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะเอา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 มีใครจะสู้ไหม
จานฮะจานฮะมาตีนปลายฮะ
ฮะ
มาตีนปลายฮะ
ม้าตีนปลาย ม้าดีดกะโหลกมีไหม มีอีกมีมี
เอ้ยเอ้ยชีวิตครูอะ เรื่องจริงครูอะ
ใครล้อครูตัดคะแนนเออ ตราบใดตราบใดที่ครูยังไม่ทำให้บุพการีเธอเดือดร้อนกรุณาอย่า ฮะ อ๋อ เมื่อกี้อยู่ที่ใครเอาทิ้งของมือเรียกว่า ชาวนากับงูเห่าเออ
ไอ้เรื่องนิทานปะเนี่ย
ไม้หลักปากขี้ควาย
ไม้หลักบักขี้ควายเอามีใครสู้อีกสู้แล้ว ย้อมแมวขายเออ ม้ามืดเอามา
จบสี่ทุ่มมาวันเนี้ย
วันนี้ไม่จบมา ลิงหลอกเจ้าเออ
โง่เหมือนควาย
อันนี้ไม่ใช่สำนวนเป็นอุปมาอุปไมยนะคะ
อ้าวเฮ้ย
ลิงหลอกเจ้านับหนึ่ง
เฮ้ยหลอกด่าครูเหรอ
ลิงหลอกเจ้านับสองเอาว่าไงลูก คว้างงูไม่พ้นคอเออ
ลูกไก่ในกำมือ
ลูกไก่ในกำมือเออ
เจ๊แม่งสุดยอด
จะจระเข้ขวางคลองเออมา นับหนึ่ง
สอนสอนจระเข้ว่ายน้ำ
มีแล้ว นับหนึ่งแล้วนะ นับสอง
โอ้ได้
ฮะแกะดำเอ
เจ้าเจ้าชู้ไก่แจ้
อ อ่ะ เจ้าชู้ไก่แจ้
เฮ้ยเฮ้ยมือมือชี้ไปทางอื่นผมไม่เจ้าชู้
เออ หมาจนตอก
แมลงวันตอมขี้
มันใช่สำนวนไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
กาในฝูงหงส์
กาในฝูงหงส์อ้าว
ก็เหมือนกันไง
นับหนึ่ง เอาคนไหนก่อนอ่ะ
ไก่กินข้าวเปลือก
ฮะ
อะ
แปลว่าอะไรลูก
วัววัว
นี่คือเปิด เอาองุ่น ไก่กินข้าวเปลือกแปลว่าอะไร ไม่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 เมื่อกี้อยู่ที่ใคร อยู่ที่หนูปอน นับหนึ่ง ไก่ไม่ปอนมีแล้ว
นับสอง
นับสองครูบุม กระต่ายหมายจันทร์
มีแล้วเหรอ
ยังยังยังใครใครใคร
มีแล้วเขาพูดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ววัยรุ่น ไปติดไปติดเรียนเยอะไป ไปติดไปติด
เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอเอาสิวันนี้ไม่ต้องนอนไม่ต้องกลับบ้านกันนะ ฮะเขามีแต่กบในกะลาคอกลูกไม่มี
หัวหัวหัวอ้อยอ้อยเข้าปากช้างนะ
อ้อยเข้าปากช้าง อ้อยเข้าปากช้างนับหนึ่ง ข้าวใหม่ปลามันเออ อ้าวไม่เข้าคำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือ นกน้อยทำรังแต่พอตัว
ปลาเน่าทั้งตัวปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งคอก
ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งห้อง นับหนึ่ง
ทั้งเข่ง
นับสอง
ปลาทูไม่โต
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ นับหนึ่ง
เอาแล้วห้องตาโต
เอามามา ฮะ จับเสือมือเปล่าไปยังยังเอาจับเสือมือเปล่า
จับเสือสองมือ
เฮ้ย
จับเสือมือเปล่านับหนึ่ง
ไม่ปั่นนี่
มาสิ
ปั่นนี่
ฮะ นับสอง
ยังยังขอจุดหนึ่ง
ยกอ่ะตอบไปได้ อ่ะชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องไว้ไว้ชื่อ ใจดีสู้เสือไปยังไปแล้ว
เฮ้ยไม่เกี่ยว
อันอันอันนั้นลูกเสือลูกเอ้ย อ่าลูกเสือ ลูกเสือ ไม่เกี่ยวกับภาษาไทยโอเคปะ จ้ะ เมื่อกี้อยู่ที่ใครอยู่ที่ครัวงนนับหนึ่ง จิ้งจกเปลี่ยนสี อ่า นับหนึ่ง เอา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 จะยกไหม นับ สอง อะไร เสือสิงห์กระทิงแรดมาครบเลยอ่า มีมีสัตว์ไหมลูก แพลงบัวใต้น้ำแพลงต้นใช่ไหม มีไหมลูกมันมีมันมีไหมมันไม่มีเมื่อกี้อยู่ที่ใครลูก เสือสีกระทิงแรดนับหนึ่ง
หัวหัวหัวหมาไก่กระตอบฮะเพื่อนบอกฮะ
หมากัดยากัดตอบ
อย่ากัดตอบฮะเออต่อยเลย
นี่ก่อนนี่ก่อน มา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 ยกอ่ะ
เออได้
ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่นุ่นนุ่นก่อนนุ่นก่อนนุ่นก่อน ฮะ อะไรอ่ะพูดจนลิงหลับอ๋อพูดจนลิงหลับอ่ะนุ่นก่อนโซเฟียก่อน
งูกินหาง
งูกินหาง
ค้างคาวกินกล้วย
เฮ้ยเคไหมนะเคไหม
มั่ว
ไม่ยอมกันไง
ไม่ยอมนะคะจะได้
เอาเมื่อกี้ใคร
เดินตามหลังผู้ใหญ่
มีแล้ว
ไปแล้ว
หมากัดไง
ฮะ
ดับไปแล้ว แล้ว
เมื่อกี้อยู่ที่ใครโซเฟียนับหนึ่ง
เผาแล้วเผาแล้ว
ไปแล้ว ปะ ปลากระดีได้นางเออนับหนึ่ง นับสอง อะไรนะ หมดไปแล้ว นับสามโอเค นี่ถ้าไปต่อหนูไม่ได้กลับบ้านนะลูกจริงๆคืออยากให้เล่นแต่คือแบบ
ไม่ไหว
กูก็ไม่ไหวแล้ว กูมีสองตาลูกเอ้ย
ปูลำเอียงผอแน่ เรื่องนี้
อ่ะ
รู้แน่
เราเจอผู้ที่มีประสิทธิภาพและศักยภาพในการใช้ภาษาไทยเชิญด้านหน้าค่ะรับมอบเชิญค่ะอ่ะตบมือให้น้องหน่อยเร็ว เอาเชิญสิคะลูก อ่ะ ผู้ที่มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีที่สุด อ่ะรับมอบลูกเราได้ อ่ะ this is a popcorn อ่ะ popcorn มันคืออะไรลูก
บ้านผมเรียกข้าวโพดคั่วครับครู
ฮะ
ป๊อปคอร์น
บ้านครูเรียกคงอ่าคงอ่ะเชิญค่ะ เออนะนี่คือผู้ที่ใช้ภาษาได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดในห้องยอมรับไหม
ยอมรับฮะ
ยอมรับอ่าทีนี้จากการที่เล่นเกมนี้นักเรียนได้อะไรลูกได้อะไร
ได้ความสนุกสนาน
ได้ความสนุกสนานได้เลยลูก เป็นการทบทวนความรู้ รู้ว่าเรารู้จริงไหม บางคนรู้จริงไหมครูปอรู้จริงไหมลูก
หมาได้ปลากระป๋อง
หมาได้ปลากระป๋องเราได้สำนวนใหม่ใช่ไหมลูก
มั่วเลย
เอออะไรอีกเราได้อะไรอีกคะได้ความอะไรสนุกสนานมีไหวพริบปฏิภาณใช่ไหมเออ การบ้าน
ฮะ
ให้สั่งการบ้านไงเล่นเกมเสร็จแล้วสั่งการบ้านไง
กระทรวงสั่งให้ทำการบ้านฮะครูเขาไม่ให้การบ้าน
ก็เรื่องของกระทรวงเขาคุณจะสั่งเขาทำไม เออไปหาไปหา
ฟ้องปวีณาแน่
คนไปหามาว่าไอ้ที่เกี่ยวกับสัตว์มันมีกี่สำนวนอะไรบ้างทำเป็นรายงานส่งครูนะครับหน้าเจอกันนะคะวันนี้อ่ะไปกินข้าวได้หัวหน้าบอก
เรียน
ไป